รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วง มุมมองแห่งสันติสุข
สวัสดีค่ะสำหรับปัญหาการว่างงานที่เกิดขึ้นของบัณฑิตจบใหม่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงทำให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ได้จัดทำโครงการบัณฑิตเกษตรขึ้นมาค่ะ แต่ว่ารายละเอียดของโครงการจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านสุพนัส ศิรันทวิเนติ ซึ่งจะมาพูดคุยและก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการบัณฑิตเกษตรในครั้งนี้ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับโครงการบัณฑิตเกษตรค่ะ มันมีที่มาการเริ่มต้นของโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
เอ่อเริ่มอย่างนี้ก่อนครับ เนื่องจากลูกหลานเราในพื้นที่จบ เรียนฟรีมาก็ว่างงานกันเยอะนะครับเขาเรียกบัณฑิตรองงานก็เริ่มจากครั้งแรกคือ
ค่ะ
Smart Farm ก่อนนะครับสวตสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งให้กลุ่มบัณฑิตที่ว่างที่รองานนะครับ รวมกลุ่มกันเช่นมีพื้นที่ว่างเปล่าของคุณพ่อคุณแม่ เริ่มจากการปลูกผักพืชสวนครัวนะครับ ปลูกเฉพาะเรื่องถั่วเขียวถั่วเรื่องเดียวเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราลงทุนแค่ให้เขา หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เขาสามารถ ทำผลผลิตขายได้ถึง เก้า ล้านกว่าบาท ที่เห็นชัดเจนว่านี้จากจุดนี้ครับ ได้ขยายผลไปทุกไปทุกทุกจังหวัดนะครับไปที่อำเภอข้างๆเคียงจากหนองจิกเริ่มจากหนองจิกก่อนนะเพราะหนองจิกเป็นพื้นที่ สามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยืนด้านการเกษตรอยู่แล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นกลุ่มนี้ได้รวมตัวกันนะครับรวมตัวกันเรียกเป็น บัณฑิตเกษตร ในกรณีที่ทางสวตนะครับรับ ความเมตตาจากท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองคือท่านเรนูให้เรามาเปิดตลาดขายของดีชายแดนใต้ที่คลองประดุงเกษมนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคม สิบแปด วันและเดือนเมษายน สิบแปด วัน ของขายดีทุกๆอย่างและอย่างน้อยน้องๆบัณฑิตเกษตรเนี่ยได้นำผลผลิตที่เขาผลิตขึ้นมารวมกลุ่มมาจำหน่ายเป็นครั้งแรกที่นี่นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าขายได้ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มบัณฑิตเกษตรจากปัตตานีที่ทำน้ำพริกนะครับแล้วก็แปรรูปอาหารทะเลนะครับ ปรากฏว่าได้
ขายดี
ได้รับการสั่งจองนะครับ
ค่ะ
เราปิดตลาดไปแล้วได้รับการสั่งจองจากประเทศจีนและประเทศแคนาดาเป็นการต่อเนื่องซึ่งเห็นชัดว่าเมื่อเขารวมกลุ่มกันอย่างนี้นะครับเราสามารถเอาสินค้าที่เดิมจำหน่ายในพื้นที่ไม่ได้เพราะคนไม่กล้าไปซื้อ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวไม่มีแต่เมื่อเราเออออกเปิดโอกาสมาเปิดตลาดอย่างนี้มันทำให้พวกเขาเองมีกำลัง กำลังใจดีๆขึ้นกลับไปเพื่อพัฒนาคุณภาพ สิ่งผลิตภัณฑ์ของเขาดีขึ้นแล้วก็ต่อไปสตก็จะนำเขาออกไป ยังตลาดในพื้นที่บ้างหรืออาจจะไปในพื้นที่มาเลเซียซึ่งใกล้เคียงเช่นรัฐปีนัง
ค่ะ
รัฐกันตันบ้างเพื่อให้เขาได้มีโอกาสรวมตัวแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนี่คือบัณฑิตเกษตรของสามจังหวัดภาคใต้ครับ
ช่วง มุมใหม่แห่งการพัฒนา รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในการบริหารและขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้วันนี้การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประชาชนได้รับการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติอย่างรวดเร็ว เป็นรูปธรรม สอดรับกับเป้าหมายของโครงการเมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ทำหน้าที่แกนกลาง คอยประสานงานและบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน ภายใต้แนวทางและข้อแนะนำของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไก่ทองคำ สู่ความเป็นสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นหนึ่งกิจกรรมภายใต้นโยบายของรัฐบาล นั่นคือ สามดำ หนึ่งทอง มหัศจรรย์ชายแดนภาคใต้ เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เป็นโครงการเชิงบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้ามาทำงานร่วมกัน ภายใต้เป้าหมาย และแนวทางการทำงานแบบคิดร่วมกัน ทำร่วมกัน รับผิดชอบร่วมกัน เพื่อรังสรรค์ประโยชน์สุขสู่ใจประชาชน
อย่างวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง สามดำหนึ่งทองคืออะไร เราจะส่งเสริมนะครับ ให้พี่น้องชาวบ้านเลี้ยงวัวดำเป็นวัวพันธุ์ผสมหลังวัวชนของของเมืองของบ้านเรากับวัวของญี่ปุ่นซึ่งเนื้อจะดีนะครับสองเรามี ส่งเสริมการเลี้ยงแพะ แบล็กเบงกอลซึ่งเป็นแพะที่ สมเด็จพระเทพท่านประทานไว้นะครับและส่งเสริมการเลี้ยงแกะดำ นอกจากนั้นหนึ่งทองก็คือไก่เบตงซึ่งมี ขนสีทองและราคาแพงเหมือนทองคำ นั่นคือที่มาของการแถลงข่าววันนี้ผมได้ให้เงินไปห้าล้านกว่าบาทให้สำนักปศุสัตว์เขตเก้าส่งเสริมการผลิตไก่ได้แค่ประมาณปีหนึ่งห้าหมื่นตัวปีหน้าจะสักแสนตัว แต่ประเทศจีนเชฟบอกว่าเขาได้ไก่เบตงให้เราส่งเขาปีละพันล้านตัว
ผมอยากให้พี่น้องชาวใต้เนี่ย ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านเรา คือไม่ต้องไปทำงานที่อื่นอ่ะ มาช่วยกันดีกว่า
วันนี้การบูรณาการการทำงานจากทุกภาคส่วน เพื่อไปสู่เป้าหมายของการสร้างเศรษฐกิจฐานราก เศรษฐกิจชุมชน ผ่านการขับเคลื่อนโครงการไก่ทองคำ สู่ความเป็นสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นอีกหนึ่งคำตอบสำคัญในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านการพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ที่ทำให้ประชาชนเห็นทิศทางการพัฒนา เห็นความหวังและแสงสว่างจากการพัฒนา และเป็นการสร้างความภาคภูมิใจที่จะร่วมมือกันรังสรรค์ผลผลิตในพื้นที่ สู่ตลาดการค้าระดับประเทศ ภายใต้แบรนด์ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ช่วง มุมดี มุมนี้มีสันติสุข สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อให้เกิดความขัดแย้งจนนำมาสู่ความรุนแรงในพื้นที่ส่งผลกระทบต่อสังคมทุกระดับตั้งแต่ครอบครัวชุมชนไปจนถึงระดับประเทศทำให้ผู้ได้รับผลกระทบทุกฝ่ายทั้งประชาชนข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในกรณีต่างๆส่งผลให้ครอบครัวของผู้ได้รับผลกระทบประสบความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวโดยมอบหมายให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ซึ่งได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเพื่อเข้าไปเยียวยาและฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ครอบครัวของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว
คนเกิดเหตุภาคใต้ตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าราย มีทั้งบาดเจ็บทุกพลภาพเสียชีวิตจนกระทั่งทรัพย์สินเสียหาย การเยียวยาของสบตเราตามนโยบายของท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ คือทันทีทั่วถึงนะครับทั่วถึงหมดเลยคนต่างด้าวเท่าต่างเมืองสุดท้ายเท่าเทียม สิทธิเยียวยาอะไรที่ได้ทุกคนได้เท่าเทียมกันหมด เรามองเลยว่าคุณภาพชีวิตคนในภาคใต้เราที่เราจะดูแลนั่นก็คือ หนึ่ง ด้านอาชีพ ทำไงที่ก็ได้ที่ก็ได้อาชีพไปแล้วสามารถดูแลครอบครัวได้กรณีที่ถูกระเบิดเราจะเห็นว่าหนึ่งแขนขาดขาขาดทุกพลภาพเราจะมีกายอุปกรณ์ให้ทำยังไงที่ก็ได้แขนขาเทียมนี้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข
ซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่จะได้รับผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจที่รุนแรงหลังจากเกิดเหตุการณ์โดยกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวต่อร่างกายทรัพย์สินและสูญเสียบุคคลที่รักในครอบครัวไม่สามารถปรับตัวในการใช้ชีวิตประจำวันได้
ก็สูญเสียสามี แกโดนยิง อืมแล้วทีนี้ก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แต่ว่าทีนี้พอได้ทุนของเยียวยานี่คือจะได้ ห้าหน่วยงานใช่ไหมอ่าทีนี้ก็ค่อยดีขึ้นหน่อย สบายใจที่ว่ามีคนดูแลเรา
ขอบคุณสอบตที่ช่วยชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
ให้เพื่อนๆที่โดน เหมือนกับกะนี่นะ เราอย่าเราอย่าท้อนะ เราต้องสู้กับชีวิตของเรา เพื่อลูก
การเยียวยาอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นชีวิตเจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนในพื้นที่จะนำมาซึ่งการลบช่องว่างความไม่เป็นธรรมในพื้นที่ซึ่งถือเป็นปัญหาหลักสำคัญขณะเดียวกันการทำงานเชิงรุกเรื่องการเยียวยาไม่ว่าการทำความเข้าใจกับประชาชนหรือการให้ข้อมูลที่ชัดเจนเมื่อเกิดปัญหาขึ้นทำให้เห็นว่าหน่วยงานรัฐในพื้นที่ได้ดูแลและเอาใจใส่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้เมื่อประชาชนเกิดความสูญเสีย ซึ่งการลดช่องว่างเพื่อสร้างความเป็นธรรม และการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ล้วนเป็นงานสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อทำงานสร้างสันติสุขอย่างแท้จริง